มินิคอนเสิร์ตในปีนี้ ซึ่งจัดในวันเกิดของนุ๊กนี่ คือเอาใจ FC ทุกๆคนมากๆเลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนใส่ชุดสวยๆใส่ชุดเซ็กซี่ มาให้น้องดู ก็อย่างที่บอกไป สำหรับคนที่ผอมๆเนี่ยเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานิดนึง สำหรับคนที่ อ้วนๆนะ ลดหุ่นหน่อย ถ้าจับฉลากผู้โชคดีออกมาแล้วผู้โชคดี200ท่าน แล้วท่านจะมาบ่นไม่ได้นะว่าอุ้ย อายจังเลย น้ำหนักสมมติสูง140หนัก150อย่างเงี้ย ไม่มั่นใจเลยใส่บิกินี่ไปโชว์นุ๊กธนดลได้ไงอะไรอย่างเงี้ย กลัวฮะ ไม่ใช่ กลัว FC เขาไม่มั่นใจแต่ถามว่านุ๊กธนดลรับได้ไหมคือผมรับได้ทุกอย่างที่เป็นพวกคุณครับ บางคนอาจจะตัวอ้วนมากตัวใหญ่มาก มันน่ารักในแบบของ นุ๊กธนดลมอง บางคนอาจจะผอมเกินไป มีแต่กระดูก คุณก็น่ารักในสไตล์ของนุ๊กธนดลเหมือนกันเป็นอะไรก็ได้ขอแค่เป็นเธอ มา